ก็สวัสดีพี่ๆน้าๆนะครับ อีกคลิปนะครับ พอดีพี่ๆน้าๆทักมาถามกันเยอะนะครับ ว่ามือใหม่ ควรเล่นคลื่นยังไงนะครับ มือใหม่อยากหัดต่อไก่นะครับผม ถ้า พี่ๆที่เล่นไก่ตัวผู้ด้วยและเล่นไก่ตัวเมียด้วยนะครับ ผมก็จะแนะนำวงที่ต่ำกว่า 5 นิ้วลงมานะครับผม ถ้าเหมือนคลื่นชุดนี้นะครับ ผมทำให้ลูกค้า 4.5 4.6 นิ้วนะครับ ลูกค้าก็จะไปอ้อมทั้งตัวผู้และตัวเมียนะครับผม เอ็นที่ใช้นะครับ ของคลื่นชุดนี้นะครับ จะเป็นเบอร์ 80 นะครับผม เล่นได้ทั้งผู้และเมียเลย ตัวผู้ก็ปักสลับฟันปลาอ้อมตัวผู้เลยนะครับ ไก่เข้าตีติดเร็วด้วย วางสูงจากพื้นประมาณสักเกือบ 2 เซนก็ได้ ปักประมาณ5โมงเช้านะครับ การปักคลื่นนะครับ ประมาณให้ความเฉียงนะครับ ไม่ใช่ว่าไปปัก5โมงเช้านะครับ หมายถึงความเฉียง ก็ปักสลับฟันปลานะครับ 1 2 3 4 5 อย่างนี้นะครับ ปักอ้อมเป็นวงกลมนะครับ เอาหลักไก่ปักนะครับ แล้วก็ดึงไก่ออกมา ห้ามให้หัวไก่ถึงคลื่นนะครับ ห้ามให้หัวไก่อะถึงคลื่นเราอย่างนี้นะครับ ถ้าไก่มาถึงคลื่นเลยคลื่นมาประมาณนี้ตอนเข้าตี ไก่เราจะติดคลื่นนะครับ ดึงไก่จากหลักปักไก่อะครับ จากเชือกขาไก่ดึงมาให้หัวไก่ไม่ต้องถึงคลื่นเรานะครับห่างสัก กะเอาก็ได้ครับ สักประมาณสักเกือบคืบหรือคืบหนึ่งก็ได้เกือบก็ได้นะครับ แต่ว่าห้ามถึงนะครับ ย้ำว่าห้ามถึง วิธีวางไก่นะครับ การอ้อมเป็นวงก็ตามพื้นที่เลยนะครับ ผมพออ้อมเป็นวงแล้วก็ปักไก่ แล้วก็ดึงเชือกนะครับ ห้ามให้หัวไก่ถึงคลื่นนะครับ ผม ถ้าถึงคลื่นก็คือไก่เราตอนเข้าตีกับไก่ป่านะครับ ไก่เราจะโดนคลื่นนะครับ ฝากตรงนี้ไว้ด้วยสำหรับมือใหม่วางคลื่นนะ แล้ววิธีการเลือกนะครับว่าเราเล่นแค่ตัวผู้นะครับ เราจะเลือกประมาณไหนนะครับ ตัวผู้ก็แนะนำให้เล่น ถ้าไม่ชอบวงเล็กก็เล่นวง 5 นิ้วก็ได้นะครับ วงมาตรฐานจะอยู่ประมาณ 5 นิ้วนะครับ ก็อ้อมไก่ตัวผู้ได้สบายเลย ถามว่าไก่ตัวเมียเดินเข้าวง 5 นิ้วมีโอกาสติดไหมก็มีนะครับ แต่ไม่สูงนะครับผม ก็เล่น 5 นิ้วขึ้นไปก็ได้ หรือใครชอบ 4.5 ก็เล่นตั้งแต่ 4.5 4.6 ถึง 5 นิ้วอะไรก็ได้ หรือชอบสายตีล้วนแบบโหดๆเหมือนเขาเล่นกันก็ 6 นิ้ว 6.5 7 นิ้ว 8 นิ้วอะไรก็ตามประมาณที่เลือกได้เลยนะครับผม ถ้าส่วนตัวผมชอบ ไก่ที่ระแวงนะครับ ผมจะชอบเล่นคลื่นวงเล็กๆ เอ็นเล็กๆนะครับ 70-80 นะครับ หลัก 2 มิลนะครับ หลักเล็กๆปักแล้วพางนะครับผมโอกาสการที่ไก่จะเข้าตีจะมีสูงนะครับผม ถ้าเป็นเอ็นใหญ่ หลักใหญ่อะไรประมาณนี้ไก่ป่าเข้ามาเจออย่างนี้ที่เป็นไก่ที่ค่อนข้างที่ระแวงมันก็จะถอยนะครับ แก้ทางโดยการใช้พวกคลื่นเอ็นเส้นเล็กๆ 60 70 80 ปอนด์ประมาณนี้นะครับ หลักก็วง 4 นิ้ว 4.5 ก็ได้ไม่เกิน 5 นิ้วอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ถือว่าช่วยได้นะครับสำหรับผมนะ แต่ไม่รู้ว่าท่านอื่นจะคิดยังไงสำหรับมือใหม่การเลือกซื้อคลื่นก็ประมาณนี้ ถ้าเล่นสายตัวเมียโดยตรงนะครับ ที่ไม่เอาที่จะปักเฉพาะแต่ตัวเมียนะครับ ก็เล่นวง 4.5 ก็ได้ หรือ 4 นิ้วก็ได้นะครับ โอกาสไก่วิ่งเข้านะครับ บ่วงมันจะลูดถึงขาเร็วนะครับ อันนั้นก็ลองศึกษาดูนะครับ ถ้าจะอ้อมทั้งตัวผู้และตัวเมียก็เล่น 4.5 เป็นหลักก็ได้ 4.6 4.7 ไม่เกิน 5 นิ้วนะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับมือใหม่ที่เลือกซื้อครืนนะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็สั่งเข้ามา 35 หลักนะครับ ต่อไป เอ็นสวยๆให้เลยด้วยสาย PE นะครับ เอ็น นะครับ ลายประมาณนี้เลย พันหลักเป็นเกลียวหลักสแตนเลสสายเมนมูลี่นะครับผม รายละเอียดงานคร่าวๆประมาณนี้ห่วงทองเหลืองเบอร์ 16 นะครับ พันหลักนะครับ รังเก็บก็เข้าเงื่อนให้สวยๆเลย การพันหลักสวยๆเคลือบน้ำยาให้ด้วยนะครับผม ใครที่หาอยู่ก็สอบถามดูได้ครับ